ผีปอบ ตำนาน พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ตำนานลึกลับที่มาพร้อมกับความตาย หลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ตำนานสุดสะพรึงที่ทำเอาผู้คนในยุคนั้นไม่กล้าเข้าใกล้พระหรือแม่ชีกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะพาไปค้นหาตำนานที่ถูกเล่าลือกันมาอย่างนมนาน และเป็นตำนานที่เล่าขานถึงความน่ากลัวกันมากในยุคหนึ่ง และก่อนอื่นต้องขอบอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วย และก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel กันด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าคุณรักช่องนี้คุณชอบคลิปนี้เราคือเพื่อนกัน ถ้าพร้อมแล้วก็อย่ารอช้า ปิดไฟและจับมือเพื่อนข้างๆ ไปค้นหาตำนานนี้กันได้เลย หนึ่งในเรื่องผีที่เป็นข่าวลือเล่าขานกันมาแต่ช้านาน นั่นก็คือเรื่องของปอบประเภทหนึ่ง ที่เล่ากันว่าจะมีพระอุ้มสุนัขสีดำและแม่ชีอุ้มแมวสีดำเดินคู่กันไปเรื่อยๆ ตามบ้านเรือนต่างๆ พร้อมกับร้องเรียกผู้คนไปทั่ว หากใครโชคร้ายขานรับหรือสบตาผู้นั้นก็จะตายทันที ผู้ที่ตายจากการที่ได้เคยคุยกับพระและแม่ชีคู่นี้ เมื่อนำศพไปทำการชันสูตรก็จะพบว่าอวัยวะภายในกลายเป็นของเหลวเละเน่าเหม็นหรือหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทำให้เกิดความเชื่อต่อกันมาว่าพระอุ้มหมาและชีอุ้มแมวคู่นั้นคือผีปอบ แต่จริงเท็จแค่ไหนเรื่องนี้ทางเรา Uncle Channel ก็ไม่รู้นะครับ ก็มีข้อสงสัยกันอยู่ว่าอีท่าไหนถึงต้อง tag team กันมาเป็นแพ็คคู่แบบนี้ แล้วอีท่าไหนต้องอุ้มหมากับแมวไว้ด้วย คือถ้าคิดจะกินคนจริงๆแล้วก็แล้วหมากับแมวเนี่ยจะอุ้มทำเพื่อเอ้ยอุ้มทำเพื่อ ไม่น่าจะต้องอุ้มมาให้เมื่อยตุ้มกันแบบนี้เลย ซึ่งจากตำนานบางท่านก็ได้บอกต่อๆกันมาว่า พระและแม่ชีที่ว่านั้นได้เดินทางมาจากแม่น้ำโขงฝั่งลาว เมื่อเดินทางผ่านจังหวัดใดก็จะมีคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้ผู้คนนั้นต่างหวาดกลัวไปตามๆกัน ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ข่าวลือก็ตาม แต่ก็ไม่มีใครที่จะกล้าลบหลู่หรือกล้าลองของ ชาวบ้านจึงสั่งลูกสั่งหลานห้ามออกจากบ้านในเวลากลางคืน และหากใครมาเคาะประตูเรียกก็ห้ามเปิดประตูหรือขานรับเป็นอันขาด โดยในตอนนั้นทุกบ้านต่างพากันปลูกใบหนาดไว้ที่หน้าบ้าน โดยผู้สื่อข่าวก็จะตระเวนสอบถามชาวบ้านในย่านนั้น และก็มักจะได้ข้อมูลในแบบเดียวกัน แต่ยังไม่มีใครรู้ตัวหรือรู้แหล่งที่อาศัยอย่างแน่นอน ทราบเพียงแค่เร่ร่อนไปอยู่ตามวัดต่างๆ อาทิเช่น วัดเทียนดัด จังหวัดนครปฐม วัดบางบ่อน และวัดม่วงจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร และผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่า พระอุ้มหมาและชีอุ้มแมวคู่นี้ก็คือปอบชนิดหนึ่งนั่นเอง
ทำลาย เป็นเท่าทาน ทั้งชีวิตที่มีที่จบไป หมดแล้วตัวตนในจิตใจ หมดหวังหมดแรง
โดยปอบมีต้นกำเนิดมาจากผู้ที่มีวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำจนแก่กล้า และสามารถใช้อำนาจอันเข้มขลังจากเวทมนต์คาถาไปกระทำการทำร้ายหรือทำลายชีวิตผู้อื่นได้ เช่น ทำเสน่ห์ยาแฝด ฝังรูปฝังรอยเสกหนังควาย และเสกตะปูเข้าท้อง หรือใช้มนตราบังคับวิญญาณภูตผีให้ไปเข้าสิง วิชาสัตว์เหล่านี้นั้นมีข้อต้องห้าม ข้อปฏิบัติกำกับอยู่ด้วย โดยผู้ที่มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงระบุว่าเป็นเดรัจฉานวิชา จะต้องระวังไม่ให้ละเมิดข้อห้ามข้อปฏิบัติโดยเด็ดขาด หากกระทำผิดข้อห้าม ชาวอีสานบ้านเรานั้นจะเรียกกันว่าขลำจะเกิดโทษหนักในข้อหาผิดครู วิญญาณ บรมครู และจะถูกลงโทษให้กลายเป็นปอบ หรืออีกประการหนึ่งของผู้ที่กลายเป็นปอบก็คือ เล่นคาถาอาคมอย่างคลั่งไคล้เข้าขั้นเสพติด และใช้ความขลังแห่งวิชามนต์ดำไปทำลายและทำร้ายผู้อื่นอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว บาปกลัวกรรม กระทำชั่วเป็นอาจินกรรม กระทั่งถูกอาถรรพ์ของไสยเวทย้อนกลับมาเข้าหาตัวเอง จนกลายเป็นผีปอบหรือปอบในที่สุด โดยผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิงจะมีอาการแตกต่างกันไป บางคนจะแสดงกิริยาดุร้าย บางคนจะนอนซมซึมคล้ายกับคนป่วยไข้อย่างหนัก บางคนจะร่ำไห้รำพันไปต่างๆนานา แต่ไม่ว่าจะมีทีท่าอาการอย่างไร ผู้ที่ถูกปอบเข้าสิงจะเรียกร้องให้คนนำอาหารสุกๆดิบๆ พวกหมูตับไก่ต้มมาให้กิน เวลากินเมื่อถูกปอบเข้าสิงนั้น ก็จะแสดงความตะกะตะกลามและมูมาม และกินได้จุอย่างผิดปกติอีกด้วย และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว และทั้งนี้มีบุคคลบางส่วนออกมาวิเคราะห์ตามหลักความน่าจะเป็นได้หลายสาเหตุ คือพระอุ้มหมานั้นเป็นพระปลอมและไม่ได้เป็นปอบอย่างที่ใครหลายคนนั้นคิด แต่คือสายตำรวจที่ปล่อยข่าวลือแบบนั้น เพื่อที่จะกวาดล้างและจับกลุ่มพวกที่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและยาเสพติด ซึ่งในสมัยนั้นยาเสพติดชุกชุมเป็นอย่างมากขึ้นอย่างกระดอกเห็ด จึงมีการกวาดล้างยาเสพติดกันเยอะแยะมากมาย สาเหตุที่สอง คนโบราณสร้างเรื่องนี้ขึ้นเพื่อเป็นกุศโลบาย แต่กลับมีมิจฉาชีพหัวหมอเอามาสร้างต่อจนเป็นตำนาน เนื่องจากช่วงนั้นจะมีการส่งยาเสพติด มิจฉาชีพจึงได้อาศัยช่วงเวลานี้กระทำสิ่งที่ผิดกฎหมายและปล่อยข่าวลือ พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวออกไป ทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นแทบทุกหลังคาเรือน รีบกลับบ้านล็อกกลอนประตู ปิดบ้านเงียบกริบตั้งแต่เวลาโพล้เพล้เพื่อไม่ต้องการให้ผู้คนออกมาเพ่นพ่านตอนกลางดึกนั่นเอง และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนั้นใช้วิจารณญาณหลังจากรับฟังกันด้วยนะครับ และถ้าหากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้ ก็มาแชร์ข้อมูลได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้กันได้เลย และหากมีข้อมูลผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อ ซึ่งก่อนจะจากกันนั้นถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel กันด้วยเด้อ ถ้าเพื่อนๆนั้นไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ๊งๆ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Uncle Channel ก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฉัน
<laughs>
นั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน ก็เกิดด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุด
อย่าลืมติดตาม Uncle Channel ช่องลุงลงของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
หยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัว